สวัสดีค่ะ มาพบกับ Boss Baby
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่และน้องซีนีนยิ้มมาหนึ่งที่ <laughs> วันนี้นะคะแม่ก็มาพูดถึงไอเทมที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือกระดาษทิชชู่นั่นเอง ทุกบ้านต้องใช้แน่นอนไม่ว่าจะทิชชู่แห้ง ทิชชู่เปียกนะคะ ตอนยังไม่มีลูกนะคะ แม่สารภาพเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้แค่กระดาษทิชชู่แห้งนะคะ กระดาษทิชชู่ทั่วไปที่เราใช้กัน ทิชชู่เปียกแทบไม่ได้แตะเลย พอมีลูกถึงเพิ่งรู้ว่ากระดาษทิชชู่เปียกคือสำคัญแล้วก็สะดวกสบายกว่าเยอะมากค่ะ ทิชชู่เปียกเป็นอะไรที่เรามีติดบ้านติดรถแล้วก็ติดกระเป๋ากันตลอดเลย
ทุกวันนี้ก็ยังต้องใช้เช็ดก้นลูกกันอยู่ เช็ดปาก เช็ดมือก่อนและหลังกินข้าวกินขนม ตั้งแต่โควิดระบาด ทิชชู่เปียกก็ยิ่งจำเป็นมากขึ้น อย่างเวลาเราออกไปทานข้าวนอกบ้านกัน แม่ก็ต้องใช้สเปรย์แอลกอฮอล์และทิชชู่เปียกเช็ดทำความสะอาดให้ทั่วก่อนที่เราจะนั่งทานกันได้ เข้าห้องน้ำสาธารณะยิ่งจำเป็นต้องใช้เลย ต้องฉีดแอลกอฮอล์ให้ทั่วก่อนและใช้ทิชชู่เปียกเช็ดอีกที แม้แต่ไปเดินซื้อของในซูเปอร์ก็ต้องเช็ดที่จับรถเข็นก่อนทุกครั้ง หรือเวลาพาลูกออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ปีนป่ายไปทั่วก็ต้องใช้อุปกรณ์คู่ใจไปก่อน เพราะบางทีห้องน้ำก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆ ต้องคอยเช็ดคอยล้างมือกันตลอดเวลา เพราะเวลานี้ความสะอาดต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ค่ะคือทุกคนต้องหมั่นรักษาความสะอาดเช็ดมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็เช็ดสิ่งของก่อนจะใช้งาน ยิ่งถ้าออกไปพื้นที่สาธารณะเราก็ต้องยิ่งรักษาความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่ไม่เผลอเอามือมาเข้าปากเข้าตานะคะ วันนี้นะคะแม่เลยมาบอกต่อทิชชู่เปียกนะคะ ที่ถูกและดีที่แม่เลือกใช้ให้น้องซีรีนแล้วก็แม่เองก็ใช้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ทิชชู่เปียก Kiddy Baby Wipe เป็นทิชชู่เปียกสุดอ่อนโยนที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีค่า พี เอช เดียวกับผิว เช็ดทำความสะอาดได้โดยไม่ทำลายสมดุลผิวเลย
อ่อนโยนต่อผิวเด็กใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย ที่สำคัญคือเขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่ใส่แอลกอฮอล์ ไม่มีสารอันตรายต่างๆนะคะ ที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิว
แพ็กเกจของเขามีฝาปิดมาให้แบบนี้ เปิดใช้งานง่าย หนึ่งห่อมี สี่สิบ แผ่น ถ้าใครใช้แล้วกลัวผิวแห้งไม่เลยค่ะ ตัวนี้เขามีสารสกัดจากว่านหางจระเข้และวิตามินอีด้วย ที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง แผ่นใหญ่แถมเนื้อผ้าหนานุ่มยืดหยุ่นดีไม่ขาดง่าย ตัวนี้ไม่มีลายผิวเรียบ ไม่บาดผิวด้วยนะ ใช้เช็ดหน้าเช็ดปากได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ
แล้วก็สามารถดึงใช้งานได้เลยนะคะ หยิบสะดวกค่ะ ไม่ติดออกมาเป็นแบบหลายๆแผ่นนะ เคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว บางยี่ห้อก็จะแบบติดออกมาแบบสี่ห้าแผ่นเลยอะ เราสามารถพกออกไปข้างนอกได้ด้วยเหมือนกัน ก็คือห่อเดียวจบเลยทั้งในบ้านทั้งนอกบ้าน ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอม ไม่แต่งกลิ่นอะไรเลย ก็คือสามารถเช็ดหน้าได้ ลูกเราสามารถใช้ได้นะคะ ไม่ใช่ลูกคนเดียวนะคะที่ใช้แม่เองก็ใช้เหมือนกันค่ะ ยิ่งเวลาออกไปเข้าห้องน้ำสาธารณะข้างนอกนะ ทิชชู่เปียกนี่ช่วยได้มากจริงๆค่ะ เพราะว่าบางที่มันจะไม่มีที่ล้างหรือว่าถึงมีที่ล้างแม่ก็ไม่มั่นใจว่ามันสะอาดไหม เราก็จะใช้ทิชชู่เปียกเนี่ย มั่นใจว่ามันสะอาดปลอดภัยกับเราดีกว่าเนาะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็มาจบที่เจ้า Kiddy ตัวนี้นะคะ ที่ลองแล้ว love ทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ ถ้าใครกำลังหากระดาษทิชชู่เปียกที่ ราคาสบายกระเป๋าแล้วก็คุณภาพดี Kiddy ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ อันนี้แม่ลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะ ตัวนี้เขาผ้าหนานุ่มแผ่นใหญ่ แล้วก็ราคาสบายกระเป๋าจริงๆค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่กำลังเตรียมของคลอดทิชชู่เปียกนี่เป็นไอเทมที่จำเป็นจริงๆค่ะ ได้ใช้อย่างแน่นอน เด็กแรกเกิดใช้ได้ผู้ใหญ่ผิวแพ้ง่ายอย่างเราก็ใช้ได้นะคะ ลองไปหาใช้กันดูนะคะ วันนี้แม่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าแม่แม่สนใจตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายสินค้าแม่และเด็กทั่วไปได้เลย ถ้าแม่จำไม่ผิดแม่ซื้อมาแค่สามห่อร้อยยี่สิบบาทเองคุ้มค่ามาก